นะครับวันนี้ กลางมองครับกลางข่าย ครับทีมงานหากลางข่าย นะครับติดตามดู ครับเราจะมาดูว่ากลางข่ายกันนะครับ นี่เป็น สระแถวหอพักนะครับ นี่เป็นสระ ไม่ใช่ เป็นเหมือนสระ เขาจกดินเอาไปขายนะครับ แล้วมันเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือง ก็เลยมีน้ำขังครับมีคนเอาปลามาปล่อย ก็เลย ดูครับวันนี้ นี่ครับ ที่กลางข่าย ครับทีมงานกำลังลงครับ ขอลงก่อนนะครับ ถึงจะลงยากมาก ครับทีมงานกลางข่ายครับ
วิดีโอป่ะ ไอ้อุปกรณ์ เอาไว้แค่โทรศัพท์
ครับวันหยุดครับหยุดงาน กลางข่าย อยู่หากินเล่นน้ำ ไม่มีอะไรมากครับพิษเรื่อยเปื่อย ครับบรรยากาศ ลงไปแล้วครับ ทีมงาน
ไปจับเดี๋ยวอะไรให้ เดี๋ยวอะไรให้
นี่ครับข่าย
เดี๋ยวลักเอาลักลงมา
โอ้ ดาปักลงไปลึก
ลงมาแม่
ดึงเร็ว ลักเงาไปอย่างนี้
มากลางข่ายหรือมาเล่นน้ำไม่รู้นะครับเนี่ย
โอ้ยกับปักอยู่นี่จะเอาไปลงไปเฮ็ดหยัง
โอ้น้ำใสดี เออจะเป็กนะ ใส่กลุ่มเลยใช่
ครับใส่ชูชีพเพื่อความปลอดภัย
มีมีมีก็ เป็นลมเขาใส่กูก็ตายเหรอไว้นะว่าเป็น
เล่นน้ำผมเล่นน้ำ มากลางไข่มาเล่นน้ำไม่รู้นะครับนี่ บรรยากาศ ฝั่งนู้นมีคนตกปลานะครับสามคัน
นี่แห่เถอะปะ
สามสามสี่คัน ฝั่งนู้นก็กลางข่ายอีก
ฟังนี่มันสะอาดเพราะฟังพุ่นปะ
สองคน
บ่มีอันนี้เนาะ
มันมีสีกระดูก
ดู จากเซียนตกปลาครับมา เปลี่ยนอาชีพเป็นกลางข่าย
เวลาเขามาเล่นเขามาเล่นฟังนี่
เฮ้ยเฮ้ยบ่ได้เสียตกปลาเว้ย
เล่นน้ำ ครับเล่นน้ำครับ
จะเป็นนี่
เฮ้ยมันคือดัก
ครับ
น้ำเขาดิวะ
เอาน้ำเขาน้ำขวดน้ำออกดิ
มันแตกวะเฮ้ย
บ่ได้แรงดันมันก็อันนี้
เดี๋ยวแป๊บ
สนุกจัง
ครับ
นะ
คนหนึงเล่นน้ำคนหนึงกลางข่ายครับ
อืม
ทีนี้จะจะเป็นครับ
นี่ครับทีมงานดักกุ้งฝั่งนี้ครับ
ให้ผมจับตีนให้ไหม
เราจับนี่จับนี่
ผู้หญิงมาด้วยหนึ่งคนนะครับ
เดี๋ยวผมก็จะลอยนะครับตอนนี้
นี่ครับ กลางข่ายครับ โอ้ยลึกครับน้ำ
มาแล้วครับผมเขยอีสาน
โดดแกดิ
ลึกครับลึกครับ
ครับตอนนี้
น้ำ
โดดแกแกตามหลัง
เขยโคราชครับ
เคยคนลาด
นะ
ไอ้นี่มันบีบจะจะปวดแขนนะ
ฮะ
เนี่ย
เองเป็นเอาเอาอยู่ยังไง เองไม่นั่งค่อมกลางอ่ะ
เอาไว้งี้แหละ แล้วค่อมกลางไง
เลย
เอาไปไหนยืนไง
ฮะ
ยืนไงเนี่ยจับคงจับของ
ไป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 คอยไล่ทีละอันเด้อ
นี่ครับ ผมลงด้วยไม่ได้นะครับ
ผมลอยแล้วครับตอนนี้
เล่นด้วยไม่ได้นะครับคนขับรถ
ขอใจใจใจฟัง
โอ้ย ไปอย่างนะ
ขอใจฟังยังไง ยิงหลบดิ อะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวดึงไปก่อนที่มึงไป
ครับรอชมผลงานครับ พรุ่งนี้เช้า รอชมผลงานพรุ่งนี้เช้าครับเดี๋ยวตัด
จริงๆว่าผมจะบังคับได้เลยเนี่ย
มาให้ดูครับ อ๋อสวัสดีครับยามเช้า เวลาประมาณหกโมงครับ บรรยากาศครับอันนี้มา ดูข่ายกันครับวันนี้ ครับ ลุยเลยครับ ทีมงานมาแต่เช้าครับพอดีตื่นสาย เลยตามมาทีหลัง ครับดูกันครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่ามาแต่เช้าเลยครับ คาดว่าจะได้กันนะครับ มันว่างๆ ครับพิษโควิดก็หยุด งานกันอีก สองสาม วันครับทีมงาน ก็มีเวลาออก เล่นออกเที่ยวกันอีกสองวันครับสามวัน ครับผม นี่ครับทีมงาน ครับ ก็ทางลมก็เหมือนเดิมครับ ชัน บรรยากาศครับวันนี้ แสงตะวัน เพิ่งจะเริ่มขึ้นครับตอนนี้เวลาหกโมง ครับไปกันเลยครับ ทางลงก็ลงยากหน่อยครับ
ขึ้นมา จอมกุ้ง
ดูผลงานกุ้งกันครับ
ใส่กุ้งครับ นิดหน่อยปลาบูน้อย
โอ้ นิดหน่อยครับแล้วก็ มีปลาบู ลูกปลาบูครับกับลูกปลานิล
นิดหน่อย
ตัวนิดเดียว ไว้ก่อนครับไป รอทีมงานอีก สองสามหลังนะครับ ครับเราดูที่ ผักกุ้งก่อนนะครับ ทางก็ยากครับเดินยาก โอ้ ไม่ไปดีกว่าครับเดินยาก รอทีมงานมาครับ เราเรากลับไปรอดีกว่า มันยากมากครับ ครับชมผลงาน
กุ้ง
กุ้งครับ มีประมาณ ยี่สิบตัว โอ้โห กุ้งก็ได้น้อยมากครับ ไม่พอทำกิน ครับรอชมผลงานครับ อืมครับ ก็มีทีมงานอื่นก็มีนะครับที่เข้ามาลงขาย
แต่ได้กุ้งตัวใหญ่ๆนี่
ได้เลย
หมุนนี่ หมุนนี่ก่อน
เฮ้ อะไรวะ ดูสิ ผู้ใดโว้ย บักดิมใช่
เรือเรือ เกือบจะยิบเลย กล้องวิดีโอเออเตะผมกัน
<laughs>
เขากล้องแล้วโอ้ย
รอกันดิ
รอกัน รออยู่แล้วถือดัง
เฮ้ยผมก็ได้ปลาเนี่ยผมก็ที่ไหน
ปลาเตรียมดัง
อ่า
หมานนะมือนี่หมาน
ครับทีมงานมาแล้วครับ
หมานหมานหมานมันนี่
หมานอยู่นะครับทีมงานว่า ทีมงานพูดว่าหมานไม่รู้ไม่รู้ดูรอดูตัวครับ
นี่ไหม
แสงไอ้
ไอ้ดู
นี่
ไอ้ขวดนี้ค่อย
ความ
เอาตั้งไว้ความเนาะ
มันขวามเขายกเบื้องแล้วมันขวบตอนแรกอะมันขวบมือ
โอ้ยห่างเอ้ยน้องวะ
เออมันยากหลายเลย
แต่ว่าครับน่าที่เอาตั้งแต่ตอน <laughs> ใส่เทือแหลกมาโอ้เทือแหลกมันขึ้น เข้าหลายอยู่เด้
รถใหญ่มั้งบ่เนี่ย
รถบักดีมหางซ้ำเนาะไปเนาะ
ผลงานครับสี่หางครับ เออ ผลงานสี่หางครับ
สีหางเล็กๆครับ
โอ้มันมัน
ผลงานครับ นี่สีหางครับ
นี่
โอ้
เอ้
นี่ครับผลงานกลางข่าย
ย
วันนี้
สิบครับ
สิบกับร่วมหมดนั่น
อ่า
ตอบมา
เออ
ตอบมาสิ
ขับมา ผลงานผลงาน
ครับผลงานวันนี้ครับ
เยี่ยมมาก
ครับเราจะทำเมนูอะไรก็ติดตามชมอีกนะครับ
ทอดปลา
ครับ
ของว
ครัวเดี๋ยวเจอครัวกระทะแตกครับวันนี้
นี่
ไก่ตาแท้
มันนี่ทอดได้ไอ้บิมได้กินปลาเลย ว่าได้ปน
นะครับเราถึงเวลาเล่นน้ำครับ
นี่นี่ไอ้รู้
นี่ก็
นี่เอามาผัดบ่เอาขึ้นโค้งเออโคกได้เลยเนี่ย
ดักกุ้งครับ
โอ้ไป ไปแล้ว
งานครับ
อ่า
อะไรดิม ลองโอ้อาอาอยู่โอ้ยเอาออกไม่หมดเลยนะฮะ
มันหลายอยู่บอกกุ้งอ่ะ
ไปครับ
ได้อยู่
หายตัวสองตัวก็จะ
ไอ้
นี่ครับบรรยากาศครับ เดี๋ยววันนี้เราติดตามชมนะครับว่าเราจะทำเมนูอะไรครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวดิใจเย็น
ถ่ายวิดีโอเลย กุ้งเต้นครับกุ้งเต้น เชฟกระทะแตก สุกิน
เอาตัวเก็บกะเพราเนี่ยเก็บใบกะเพราเนี่ย
ใส่เลย
ครับเมนูวันนี้ครับ
ในล่างไปล่างก็ได้ ล่างเลยบ่
ต้มปลาครับ
ล่างนี่บ่เนี่ย
อ่านแล้ว
โอ้ยมันเป็นแนวด้วยเนี่ย
อยากยังเลย
โอ้โห ยอดครับ
เวลา